สตรีมมิ่งไม่ได้นะ โหล test test สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไป นี่นะครับ ได้ถุง ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้า ไม่ได้ยินก็ พิมพ์บอกด้วยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไป ดูกับดัก หนูกันนะครับผม เราจะไปดูกับดัก หนูหลังบ้านกันนะครับผมวันนี้ก็ ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ มีปัญหาอะไรผิดพลาดก็ขออภัย พี่ๆด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งหรือเปล่า ดูนาฬิกาแป๊บนะ โอเคครับตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมา ดูกับดักหนูกันนะครับ โอเคครับ อันแรกเราก็ จะถึงแล้วนะครับ ตรงไหนเนาะ ตรงนี้นะครับอันแรกเรา อันแรกยังไม่โดนนะครับผม โอเคเราไปดู อันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนจะจำ ที่ที่เราดักไว้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไป ดูวันที่2กันเลยดีกว่า ก็ใส่ไว้ทั้งหมด17อันนะครับ เป็นกับดักที่เป็นเหล็กนะครับ อันที่สอง อันที่สองตรงไหนนะ จำไม่ได้แล้ว ตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับตอนนี้ก็ จำที่ดักไม่ได้นะครับ ตอนกลางวัน จำได้กลางคืนหาไม่เห็นครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยดีกว่า โอ้ อันนี้ก็ ยังไม่โดนนะครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะครับตรงนั้นนะครับ ยังไม่โดนนะครับ สงสัยหนูจะออกดึกนะครับวันนี้ ไปดูมา2อันฟาวไป2อันแล้วนะครับ เราไปดู อันที่3กันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็ ยังไม่โดนนะครับผม เอ๊ะหรือมันจะไม่โดนสักอันเลยปะเนี่ย กะว่าจะเอา บรรยากาศ ติดหนูอะไรอย่างนี้ สงสัยจะแห้วนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่โดนอีกแล้วนะครับผม แปว ตัวนี้ก็ไม่โดนอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่โดนนะครับ หรือว่ามันจะไม่โดน ก็น่าจะโดนนะ มันก็จะเป็นทางเดินของมันอยู่นะครับผม แต่ไม่รู้หนูยังไม่ออกหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรารู้กันแน่นอนครับผม ไปดูกันต่อไปเลยดีกว่า โอ้ย นี่ ตัวนี้ก็ไม่โดนนะครับ เราไปดูต่อไปดีกว่า โห มันจะไม่โดนสักอันเลยเหรอ ผมว่าดักไว้ตัวนี้อันนึง แต่ไม่ใช่นะครับ ไปดูเลยครับ ใส่คืนนี้บ่หมานครับผม ไปดูมาตั้งหลายอัน ยังบ่โดนจักอันเลย โอ้ย ตอนนี้ก็ ตัวนี้ครับ ไม่โดนนะครับผม ตอนเช้ามาดูกันอีกทีกันนะครับ